ก่อนอื่นกล่าวทักทายคำว่าสบายดีก็สวัสดีทุกคนเนาะวันนี้ิมารีวิวสินค้าห่านสรรพสินค้าไทยเนาะหรือว่าห่านขายไทยมาตั้งอยู่ในคาสิโนสามเหลี่ยมทองคำเนาะสินค้าจะมีของไทยสดล้ายเนาะเนียนใส่ร้านสรรพสินค้าไทยต้าลีจ้า ันนี้จะเป็นถนนใหญ่เลยเนาะถนนใหญ่เลนใหญ่เลยจะมีรถเที่ยวตลอดทั้งคืนทั้งวันเลยเนาะแล้วก็กงกันข้ามนันีะเป็นแม่น้ำคงเนาะลงไปนปี่เป็นแม่น้ำคงเป็นประเทศไทยไทยแลนดนะ์เนาะข้ามน้ำคงนี่ไปก่อนทีนี้เขาเห็ดตานเจือนขักซึนะ้บเนาะกำลังเห็ดตานเจือนไล่อีกีใจเขาน่าจะเปิดห่านเปิดย่างเต็มฮนะเนาะ เป็นวงเวียนไปเกาะลงไปนี่ก็เป็นเกาะดอนซาวมาจะมารีวิวเบื้องบาสินค้าอาหารพสิทธิพ์พสินค้าไทยนี่จะมีอาหารอย่างใดมีเครื่องอย่างใดเนาะลรยดํากันเลยท่านผู้ชมท่านผูน้ชมมีหลายอย่างเนาะเครื่องจะเป็นเครื่องเครื่องปรุงรสเาเผ็ดเครื่องปรุงรสเป็นน้ำมันเป็นอย่างเนาะเป็นหมี่เป็นอย่าง เครื่องส้ำอางเครื่องยังแต่เขาจะระบุราคาในมดเนาะส่วนน้อยกอ็บางอาจะมาเบิ่งตัวอย่างมีไวไ้ๆเนาะมีไว,ไว้ประมาณอยู่อะไรเป็นเงินหยวนประมาณสามหยวนสามหยวนคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณสิบห้าบาทหรือว่ามันเนาะสิบห้าสิบห้าบาทจะหกหยวนเบิร์แต่ละย่างไปจะมีคอเตอร์ จุดนี้เป็นโซนหมักไม้เนาะโซนหมักไม้มีหมักไม้หลายชนิดเลย่้นมะสมหลักๆเด่นๆมันหมักทุเรียนรเรียนหมักสมโอขออนุญาตถ่ายคลิปมีหมักเงาะแม่เปิ้ลแต่ราคาเขาจะระบุอันนี้ก็บบางอันก็ระบุราคา45่สิบหยวนเป็นเครื่องใส่ในการทำความสะอาดติดราคาหน่อยนะ

มาซื้อ3อย่างเนาะไป21ยนเลีย3อย่างนี่ประมาณ100บาทเครื่องดื่มแล้วก็นี่เนโซนเครื่องดื่มส่วนมากไม้อ่าคอเตอร์